ท่านผู้โดยสารครับ ขณะนี้เราได้มาถึงท่าอากาศยานนานาชาติหาดใหญ่แล้วครับ เวลาขณะนี้ 14 นาฬิกา
หรอย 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 หรอย
10 นาที เพื่อความปลอดภัย ขอให้ผู้โดยสารนั่งประจำที่และรัดเข็มขัดที่นั่ง จนกว่าสัญญาณแจ้งรัดเข็มขัดจะดับ ก่อนลงจากเครื่องโปรดตรวจสอบเอกสารและสิ่งของของท่าน
จังหวัดอะไร
รวมทั้งใช้ความระมัดระวังขณะเปิดที่เก็บของเหนือศีรษะ ขณะนี้ผู้โดยสารสามารถเปิดเครื่องมือสื่อสารและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้แล้วครับ
อันนี้สำเนียงจังหวัด
สายการบินนกแอร์ กัปตันทักษิณ และนกแอร์ทุกคนบนเที่ยวบินนี้ ขอขอบคุณที่ท่านไว้วางใจเดินทางกับเรา และหากมีข้อติชมประการใด เรายินดีได้รับความเห็นท่านเสมอ เดินทางครั้งต่อไปอย่าลืมโทรหานกแอร์ที่ 1318 และช่องทาง LINE @นกแอร์ หรือคลิกที่เว็บไซต์ nokair.com นกแอร์ สายการบินของคนไทย ทุกเที่ยวบินมีรอยยิ้ม ขอบคุณและพบกันใหม่ครับ Ladies and gentlemen, we have now landed at Hat Yai International Airport. Please, it is 20 minutes to 3 p.m. For safety reasons, please remain seated with your seatbelt fastened until the aircraft has come to a complete stop.